สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันในวันศุกร์ที่ 24 นะคะ กันยายน 2564 วันนี้ครูก็ยังจะมาพูดเรื่องของชีวิตที่ดีของเรา วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับทุกคนในเรื่องของหัวใจทองคำนะคะ หัวใจทองคำ ต้องบอกก่อนเลยว่าหัวใจทองคำ อันนี้มันจะพูดเรื่องของ ความรู้สึกนะคะ อารมณ์ ความรู้สึกเนาะ ไม่ใช่ว่าหัวใจของเราเปลี่ยนใหม่เป็นทองคำนะคะ หรือว่าเอาทองคำไปยัดเข้าไปเนาะ อันนั้นไม่ใช่นะคะ อันนั้นไม่ใช่ หัวใจทองคำวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการที่เราจะทำอย่างไรให้อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเราเป็นแต่ในเรื่องราวดีๆ ก็คือ ความรู้สึกของเราเหมือนทองคำนะคะ คิดทีไรก็ เหมือน มีความสุขตลอดเวลา มีความร่ำรวยตลอดเวลา ในเรื่องของความดีนะคะ อารมณ์ดี อารมณ์สดใสนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคน ก็จะมาบอก2อย่างนะคะ การที่เราจะมีหัวใจทองคำได้ อย่างที่1ก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ของเราต้องเป็นอารมณ์ดีก่อน ความรู้สึกนะคะ อันที่2คือเรื่องความรู้สึก ควรจะเป็นความรู้สึกที่มีความสุข 2อย่างนี้มันค่อนข้างจะสัมพันธ์กันนะคะ อารมณ์และความรู้สึก อารมณ์ที่ทำให้เราเป็นสุขนะคะ ความรู้สึกที่ทำให้เรามีความสุข มันก็อยู่รวมๆกัน แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าปัจจุบันนี้ชีวิตของคนเราจริงๆนะ ชีวิตของคนเราจริงๆ เราไม่ได้มีความสุขอย่างที่เราอยากจะได้ หรือชีวิตเราไม่ได้ดีอย่างที่เราอยากจะเป็น ทั้งๆที่เรามักจะพูดเสมอว่า เราอยากเป็นคนที่มีความสุขเนาะ ใช้ชีวิตแบบ chic and chill แต่ทำไมเวลานึกถึงเรื่องราวอะไร อารมณ์เสียทุกที หงุดหงิดทุกที เห็นแล้วก็อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เห็นแล้วแล้วก็ ทำไมชีวิตมันเป็นอย่างงี้ ทำไมฉันรู้สึกแบบนี้ เห็นไหมคะ ทั้งๆที่เรื่องราวต่างๆ มันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย เราอยากจะมีความสุข แต่ทำไมเราไม่มีความสุขอย่างที่เราอยากได้ เพราะ เรามีหัวใจธรรมดา หัวใจธรรมดาก็คือในวันหนึ่งเรามีทั้งเรื่องราวที่ดี นะคะ เรื่องราวที่มีความสุข แล้วก็เรื่องราวที่มีความทุกข์เข้ามา แต่อะไรล่ะคะ แต่เราดันไปโฟกัสเฉพาะเรื่องที่มันทำให้เราหงุดหงิด อารมณ์เสีย หรือเรื่องราวที่ทำให้เรามีความทุกข์นั่นเอง เราไปโฟกัสมากเกินไป เราไปให้ค่ามันมากเกินไป อารมณ์และความรู้สึกของเรา มันไปอยู่ในเรื่องเศร้าๆ ในเรื่องแย่ๆมากเกินไป เพราะฉะนั้น พอมันไปอยู่ตรงนั้นมากไป ความสุขมันจะเข้ามาได้ไหม เข้ามาไม่ได้ค่ะ เพราะ ตอนนั้นถ้าอารมณ์และความรู้สึกของเรา มันจะแสดงตัวตนได้แค่ด้านเดียว เมื่อไหร่ที่ความทุกข์ มันอยู่หน้าฉาก ความสุขต้องอยู่หลังฉากโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้น ตรงกันข้าม คนที่มีความสุขอยู่ด้านหน้า ความทุกข์จะอยู่ด้านหลัง และคนที่มีความสุขอยู่เสมอๆเหมือนที่ครูบอก คนที่มีหัวใจทองคำมัก จะกอดเฉพาะเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข รู้สึกสบายใจไว้ตลอดเวลา แล้วความทุกข์มีไหม มีเช่นกัน แต่มันอยู่หลังฉาก แล้วอยู่หลังฉากแบบไม่ธรรมดานะคะ อยู่หลังฉากแบบถูกแซงคิวตลอดเวลา ถูกแซงคิวหมายถึงว่า ตอนนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเอง ไปกินข้าวนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอคนอื่น มันทำให้เราเสียเวลา แต่ไปกินข้าวคนเดียวเรามีความสุขไหม เรามีความสุข เพราะว่าเราไม่ต้องรอใคร เวลาเราก็มีจำกัด อยากกินอะไรก็ได้กิน ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งนี้เพื่อนชอบ สิ่งนี้เพื่อนไม่ชอบ เห็นไหมคะ เมื่อเราไปอย่างนี้หลังจากนั้น พอกินอาหารแล้วคุณรู้สึกว่า อุ๊ย อาหารร้านนี้ เจ๋งมากเลย เรา ใช้คำว่าเลือกถูกร้าน อาหารถูกใจ รสชาติถูกปาก ความสุขมันมาแล้ว3เด้ง เห็นไหมคะ ทีเนี้ยไอ้ความทุกข์ที่อยู่หลังฉาก มันถูก3ความสุขนี้แซงคิวในขณะที่คุณมากินข้าว คนเดียวด้วยนะ หมายถึงว่า เรามีเวลากินข้าวมากขึ้น เพราะไม่ต้องเสียเวลารอใคร มากินข้าว แล้วยังเจอร้านที่เลือกแล้วใช่ มีความสุขไหม มีความสุข นึกว่าจะเลือกผิดร้านซะแล้ว ดีใจ เลือกถูกร้านแฮะ พอกินแล้ว เอ้ย อันนี้อาหารที่เราอยากกิน ถูกใจ อาหารจานนี้ถูกใจ พอกินไป โอ้โฮ รสชาติถูกปาก เลือกร้านไม่ผิด เลือกเมนูที่ถูกอยากกิน แถมรสชาติถูกปากอีก ตอนนั้นคุณจะกินข้าวแต่ละคำคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ความสุขมันอยู่แค่นี้เอง กิน1คำก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง กิน2คำก็รู้สึก อื้อฮือ รสชาติในปากมันพาล่องลอยเห็นไหมคะ ความทุกข์ที่ก่อนที่คุณจะมีความสุข มันอาจจะยังมาก่อน แต่พอคุณมีความสุขแล้ว มันจะถูกความสุขที่คุณสร้างขึ้นจากเรื่องธรรมดานั่นแหละค่ะ แซงหน้า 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 แล้วตอนนั้นน่ะ คุณจะเสพความสุขที่มันเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง มันไม่ได้เกิดจากปัจจัยที่มากมายนะคะ มันเกิดจากความรู้สึกอารมณ์ของคุณในตอนนั้น ทีเนี้ย ในทางตรงกันข้าม คนที่มีความทุกข์ ทำไมถึงทุกข์ตลอด เนาะ ทำไมถึงทุกข์ตลอด เพราะ ความทุกข์มันอยู่หน้าฉาก ความสุขอยู่หลังฉาก แล้วที่สำคัญ ความสุขที่อยู่หลังฉาก ก็ตรงข้ามกับคนเมื่อกี้ก็คือ ถูกความทุกข์ซ้ำซ้อนมาแซงคิวความสุขของคุณ เพราะฉะนั้น หัวใจของคุณก็จะกลายเป็นหัวใจที่ป่วย ความรู้สึกก็จะเป็นความรู้สึกป่วยไปด้วย คือความรู้สึกเน่าๆ ความรู้สึกแย่ๆ นะคะ อารมณ์ก็จะเป็นอารมณ์แย่ๆ อารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิด เพราะฉะนั้นเมื่ออารมณ์และความรู้สึกของคุณมันเป็นอะไรที่แย่ หน้าตาของคุณก็จะแย่ ผิวพรรณมันก็จะแย่ ความคิดของคุณมันก็จะแย่ตาม เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เห็นเลยว่า คนที่ชีวิตมีแต่ความสุขบ่อยๆ จะป่วยง่าย ป่วยทางนี้ก็คือส่วนใหญ่จะป่วยใจก่อน พอป่วยใจปั๊บ สิ่งที่ตามมาเห็นชัดเจนก็คือจะป่วยกายตามมา คุณเคยเห็นคนตรอมใจไหมคะ มันตรงตัวมากเลยนะ คำว่าตรอมใจก็คือ คนที่เอาความทุกข์มารีไซเคิล ความสุขก็มีแต่คุณดันผลักมันไปอยู่หลังฉากแล้วก็ค่อยๆขยับไป เพราะคุณเอาความทุกข์มาวน อาจจะตรอมใจเรื่องคนรัก อาจจะยังไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่คิดไปเองอะ คิดไปเอง เอาเรื่องความทุกข์ เรื่องที่เรามอง มาคิดระแวงว่าตอนนี้เขาไม่อยู่บ้าน เขาไปไหน ไปกับใคร ทำอะไร เห็นไหมคะ แล้วก็วนซ้ำอยู่นั่นแหละ มันไปไหน โทรไปก็ไม่ติด ไม่คิดว่าแบตเขาอาจจะหมด หรือจะอยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณ ไม่ได้คิดเลย คิดแต่ว่าอยู่กับคนอื่นไหม เห็นไหมคะ ทำอย่างอื่นไหมเนี่ย แอบซ่อนเราไหมเนี่ย แล้วก็วนความคิดอยู่อย่างเงี้ย วนความคิดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความสุขมันเข้ามาได้ไหม ความสุขมันเข้ามาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคนแบบนี้ก็จะรีไซเคิลความทุกข์อยู่ตลอดเวลา หัวใจเราก็จะป่วยอยู่ตลอดเวลา ร่างกายเราก็จะค่อยๆทรุดโทรม ทรุดโทรม หลายๆครั้งนะคะ หลายๆครั้งเราเห็นว่าคนตรอมใจทำไมถึงผอมเพรียวง่ายเหลือเกิน เพราะ พอใจป่วยร่างกายป่วย ไม่อยากกินข้าว ไม่อยากกินน้ำ ไม่สนใจอะไร รอบข้าง ไม่สนใจเลย จะอยู่เฉพาะความคิด อารมณ์ ความเศร้า เล่น MV ความเศร้าอยู่อย่างนั้นแหละ เศร้าอยู่คนเดียว เศร้าอยู่คนเดียว คนอื่นมาพาเบี่ยงเบนความคิดก็ไม่เอานะคะ ก็จะวนอยู่อย่างนั้นล่ะ แล้วชอบถามว่าทำไมชีวิตถึง มีแต่ความทุกข์ ทำไมความสุขไม่มาหาเราสักที มันจะมาหาคุณได้ยังไงอ่ะ มันมาเคาะหน้าประตู คุณเป็นคนถีบมันออกไปเอง ไม่ใช่คนอื่นนะ ทุกคนพยายามเอาความสุขใส่ถาดมาให้คุณนะ แต่คุณก็ไม่เอา คุณก็ไม่ฟัง คุณก็ไม่สนใจ คุณไม่โฟกัสความสุข คุณโฟกัสแต่ความทุกข์ของคุณอยู่นั่นแหละนะ แล้วก็ยังจะมีหน้ามาถามหาความสุข ความสุขของฉันอยู่ไหน เมื่อไหร่ฉันจะมีความสุขสักที เมื่อไหร่ฉันจะทำใจเรื่องนี้ได้สักที ก็คุณน่ะ ใช้คำว่าคุณน่ะไม่พยายามยัดเยียด หัวใจที่มันดีให้กับตัวเองเลยนะคะ คนที่มีหัวใจทองคำเป็นลักษณะแบบไหน คนที่ยิ้มง่าย คนแม้นมีความทุกข์ แต่เขารู้ว่าทุกข์แล้วไง ชีวิตไม่ได้ดีขึ้น เขาก็ปล่อยมันไปค่ะ ใช่ ไม่ใช่ว่าคนที่เขามีหัวใจทองคำ เขาไม่มีความทุกข์นะคะ เพียงแต่ว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้น เขาไม่ให้ค่ามันมากเท่าไหร่ รู้ว่าทุกข์มาแล้วดูว่า เราทำอะไรกับความทุกข์นั้นได้ไหม อะไรที่เราพอทำได้ก็ทำ ทำเท่าที่เราทำได้อย่างสุดกำลัง แต่อะไรที่ทำไม่ได้จริงๆ ก็ไม่ต้องทำ เพราะมันทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยไปแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นที่มันทำให้เราออกจากเรื่องราวเหล่านั้น เปลี่ยนโฟกัส คนเหล่านี้ก็เลยสามารถหาความสุขกับตัวเองได้ง่าย ซึ่ง จริงๆอ่ะชีวิตเขาอ่ะไม่ได้ต่างจากเราเลยนะคะ เพียงแต่เขาเป็นคนที่รู้ว่า อะไรที่มันทำให้อารมณ์และก็ความรู้สึก มันดีกับชีวิตเรา มันส่งผลกับชีวิตเราในด้านดี เขาก็จะพยายามแสวงหาแล้วก็ใช้คำว่า หาไม่เจอก็จะสร้างขึ้นมาเองนะคะ สร้างความสุข สร้างเรื่องราวดีๆ ให้ตัวเองมีความสุข ให้ตัวเองรู้สึกดี ให้รู้สึกรักตัวเองว่า เฮ้ย เราเป็นคนดีพอ เราเป็นคนที่มีค่าพอ เราเป็นคนที่เจ๋งพอ ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาชื่นชม ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมารู้สึกว่าเราเจ๋ง เราชื่นชมตัวเองก็ได้ เรารู้สึกว่าเราเจ๋งคนเดียวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอใครมาพูด คนอื่น จะเห็นค่าเราหรือไม่ ก็เรื่องของคนอื่น ฉันเห็นค่าของตัวฉันเอง เราทำทุกอย่างเพื่อตัวเรา ให้เรามีความสุขก่อน ให้เราพึ่งพาตัวเองได้ก่อน ให้เรายืนได้ด้วยลำแข้งของเราก่อน ให้เราภาคภูมิใจในความเป็นเราก่อน ในทุกๆสิ่งที่เราทำ ในทุกๆสิ่งที่เรารู้สึก ในทุกๆสิ่งที่เราสร้าง หลังจากนั้น เราก็ให้คนอื่นมาภาคภูมิใจกับเรา มันก็ไม่สาย มันก็ไม่ช้า แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึก แย่ ไม่รู้สึกอะไรแล้ว เพราะอะไรเนี่ยเหรอคะ เพราะความรู้สึก ของคุณน่ะ คุณเต็มจากความรู้สึกภายในหมดแล้วอ่ะ คนที่มีหัวใจทองคำเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือว่า ความรู้สึกของเราอ่ะ มันเต็มด้วยตัวเราเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาชื่นชม ไม่ต้องรอให้ใครมาขอบคุณ ไม่ต้องรอให้ใครมาเห็นคุณค่า คนที่ไม่เห็นคุณค่าเราก็จงออกไปจากเราซะ เพราะเรารู้ว่าเราดีพอ เราเจ๋งพอ เรามีคุณค่าพอ หัวใจเราเราต้องมีความคิดแบบนี้ เราต้องมีความรู้สึกแบบนี้ เราต้องมีอารมณ์เกี่ยวกับตัวของเราเองแบบนี้ นี่แหละค่ะ คนมีหัวใจทองคำ แม้จะเจอคนไม่ดีก็ตามแต่ เรื่องราวไม่ดีก็ตามแต่ อุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิต การงาน การเงิน ครอบครัวก็ตามแต่ เขาจะรู้สึกเลยว่า อุปสรรคมา ก็มา ก็แค่นั้นเอง แต่ถ้ามาแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันมาก ก็ผ่านไป ก็ไปทำอะไรที่มันควรจะ ช่วยให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นก่อนไหม ช่วยให้ครอบครัวเราดีขึ้นก่อนไหม ช่วยให้การงานการเงินของเราดีขึ้นก่อนไหม อันนั้นจะดีกว่าไหม เนี่ยแหละค่ะ หัวใจ หัวใจของคนที่ใช้คำว่าเขาสามารถผลิตเรื่องดีๆได้ด้วยตัวเองจะเป็นแบบนี้ เขาจะคิดแบบนี้ แต่หมายถึงว่าบางคนอาจจะบอกว่างั้นก็เป็นคนปลีกวิเวก เป็นคนอยู่คนเดียวบนโลกสิ หรือว่าเป็นคนที่ใช้คำว่าเก็บตัว จริงๆไม่นะคะ อันนี้ครูบอกเลยว่าคนมีหัวใจทองคำเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยพิเศษ ก็คือ การที่บอกว่าเป็นคนเก็บตัว หรือเป็นคนพูดน้อย หรือว่า มีเพื่อนน้อยจริงๆ คนเหล่านี้ เขาเลือกคบค่ะ <chuckles> เขาไม่ได้คบทั่วไป เขาดูแล้วว่าถ้าการมีเพื่อนเยอะ แต่เพื่อนเหล่านั้นไม่ได้สร้างคุณค่า ไม่ได้สร้างพลังงานที่ดี จะมีไว้ทำไม แต่ถ้าเพื่อนที่เข้ามาในชีวิต มีแต่เรื่องราวดีๆ คุยแล้วสบายใจ คุยแล้วเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คุยแล้วเป็นการเสริม เขาเสริมเราด้วย อันเนี้ยเขาจะเลือกคบ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูว่าคนส่วนใหญ่เป็นแบบไหน คนส่วนใหญ่เป็นแบบที่คิดดีคิดสร้างสรรค์มีประโยชน์ หรือคนส่วนใหญ่เป็นแบบคนที่คิดลบ คนที่มีความคิด ไม่สร้างสรรค์เนาะ ต้องดู เพราะฉะนั้นพอเราดูจริงๆแล้ว คนบนโลกส่วนใหญ่เป็นคนกลุ่มนี้มากกว่า ก็คือกลุ่มคนที่มีความคิดที่เป็นทัศนคติที่ไม่ดี ความคิดที่ไม่สร้างสรรค์เท่าไหร่ ความคิด ที่ไม่ทั้งเอื้อประโยชน์ทั้งเขาและเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคนส่วนนี้ซะเยอะ คนส่วนนี้จะน้อย เพราะฉะนั้นคนที่มีความคิดที่เป็นหัวใจทองคำ เขาก็จะคบคนกลุ่มนี้ ซึ่งปกติมีน้อยอยู่แล้ว คุณก็เลย คนส่วนใหญ่จะมองว่าคนที่เป็นคนที่มีความคิดดีๆ หัวใจดีๆ ความรู้สึกดีๆ ทำไมเขาเป็นคนที่มีเพื่อนน้อย พูดน้อย เพราะเขาจะอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มนี้ค่ะ เป็นคนกลุ่มน้อย แต่ว่าเป็นคนที่ทรงพลัง คุณสังเกตนะคะ คนกลุ่มที่คิดดีจะเป็นคนที่ ไอเดียสร้างสรรค์ ทำแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะเมกะโปรเจกต์ ก็คือเป็นโครงการใหญ่ๆที่ทำเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มากซะเยอะนะคะ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ที่ทำเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ใช้คำว่าอันไหนที่ดีมีประโยชน์ บางครั้งเขาก็ยังจะไม่ทำ บางเรื่องดีมีประโยชน์กับตัวเอง เขายังไม่ทำ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นตรรกะง่ายๆ ขนาดสิ่งที่ดีมีประโยชน์กับตัวเขา เขายังไม่ทำ การที่เขาจะไปทำสิ่งดีมีประโยชน์กับคนอื่น เขาจะทำไหม มันก็ คิด ง่ายๆว่าอาจจะทำหรืออาจจะไม่ทำก็ได้เนาะ อันนี้ไว้เป็นข้อคิดพิจารณานะคะ ครูอยากให้ทุกคนมีหัวใจทองคำ เพราะอะไรนะคะ เพราะเราทุกคนอยากมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็อยากเป็นคนดี คุณสังเกตง่ายๆ คนที่มีหัวใจทองคำ อารมณ์ความรู้สึกความคิดของเขา <clears throat> ส่วนใหญ่จะเป็นคนคิดดีทำดีแล้วก็พูดดี หรืออีกในหนึ่งที่เรารู้จักก็คือการเป็นคนดี เวลาเราเจอใครสักคนหนึ่งนะคะ เจอคนคนหนึ่ง ระหว่างคนเก่งกับคนดี คุณคิดว่าคุณอยากได้คนแบบไหนไว้ในชีวิต สุดท้ายคนเก่งแต่นิสัยห่วยแตก ความคิดชั่วร้าย ความคิดไม่ดีเอาซะเลย คุณอยากจะทำงานด้วยไหม คุณไม่อยากจะทำงานด้วย คุณไม่อยากจะ ใช้คำว่าใกล้ชิดด้วยเนาะ ตรงข้ามในขณะที่มีคนนึง ที่ เขาทำงานก็ธรรมดาล่ะ ก็ธรรมดาไม่ได้เก่งมากเนาะ ไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าเขาจะเก่งเป็นบางเรื่อง เป็นบางเรื่องที่เขาสนใจเฉยๆ แต่คนเนี้ยนิสัยดีมากเลย พูดก็ดี เวลาขอความคิดขอความเห็นเขาก็จะให้ในเชิง บวกเนาะ พูดในเชิงให้กำลังใจ พูดในเชิงที่ทุกคนฟังแล้วรู้สึก รู้สึกดี ใช่ไหมคะ แล้วพอรวมๆพอเห็นพฤติกรรมของเขาแล้ว เอ้ย คนนี้เป็นคนดีนะ เป็นคนดีนะ แม้ว่า เขาจะทำงานไม่ใช่คนที่เก่งมากหรือเก่งเวอร์ แต่ว่าเป็นคนดีสุดท้าย คนจะรู้สึกว่าคุณอยากคบคนดีมากกว่า คบคนเก่งที่นิสัยไม่ดี แต่คนดีแต่เป็นคนที่เก่งปานกลาง คนส่วนใหญ่จะอยากได้คนดีมากกว่าเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นครูเลยบอกเลยว่าการที่เรา เป็นคนมีหัวใจทองคำมันก็เป็นแม่เหล็กดึงดูด คน ให้ชื่นชอบในตัวเราโดยอัตโนมัติ โดยเราไม่ต้องทำอะไร เพียงแต่ให้คุณภูมิใจในตัวคุณเองก็พอ ภูมิใจด้วยตัวคุณเองจริงๆนะคะว่า คุณเป็นคนดีพอ คุณเป็นคนใช้คำว่า เจ๋งพอ คุณเป็นคนที่ ทำอะไร ทำจริง พูดอะไร พูดจริง พูดจริงทำจริง เป็นคนที่คิดแต่เรื่องราวดีๆนะคะ คิดแต่เรื่องราวดีๆ ทำแต่สิ่งมีประโยชน์ แล้วที่สำคัญก็คือ ทุกสิ่งที่เราทำนะคะ มันอยู่บนพื้นฐานความสุขที่ถูกต้องของตัวเราก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าทุกๆอย่างที่คุณทำ คุณทำมันด้วยความสุข คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวคุณเอง อะไรที่มันเข้ามามันไม่สามารถใช้คำว่าไม่สามารถบั่นทอน เหมือนหัวใจทองคำอะทองคำมันจะแข็งแกร่งนะคะ มันจะแข็งเนาะ แล้วก็มีมูลค่าไม่ว่าระยะเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศอย่างไร ทองคำก็ยังเป็นทองคำ หัวใจทองคำของเราก็เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไร คุณจะเจอผู้คนแบบไหน นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณก็ยังเป็นคุณอยู่ ไม่มีอะไรสามารถมาเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ นอกจากตัวเราเองเท่านั้น ที่จะทำให้หัวใจทองคำของเรากลับไปเป็นหัวใจธรรมดา หรือ เปลี่ยนจากหัวใจธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่มีหัวใจทองคำเป็นหัวใจที่วิเศษ เป็นหัวใจที่ประเสริฐนะคะ เป็นคนที่ดีเลิศประเสริฐ นะคะ ไม่ใช่เพื่อคนอื่น เพื่อตัวเรา เพราะตราบใดที่เราเป็นคนดี เป็นคนประเสริฐให้กับตัวเองแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองสุดๆ เพราะฉะนั้นต่อให้มีคนชื่นชมหรือไม่ชื่นชมคุณ คุณก็จะรู้สึกธรรมดา มีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไร เห็นไหมคะ เราไม่ได้รู้สึกเป็นทุกข์กับสิ่งนั้น เรากลับรู้สึกมีความสุขด้วยซ้ำว่า ของดีของแท้ เพชรแท้ยังไงก็ยังเป็นเพชรแท้ ทองคำมีมูลค่าอยู่อย่างไร มันก็ยังเป็นทองคำที่มีมูลค่าอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็เอาข้อมูลเรื่องของหัวใจทองคำมาฝากทุก ทุกคนนะคะ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งมุมมอง อีกหนึ่งแง่คิด อีกหนึ่งข้อมูลไว้ใช้พิจารณาเพื่อเอาไปใช้ในการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้นะคะ และสุดท้ายครูขอให้ทุกคนมีเงินไหลนอง ขอให้ทุกคนมีทองไหลมา ขอให้ทุกคนมีกินมีใช้ ไม่มีวันหมด แล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิต แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ